ย่อยืดหน่อย
ย่อยืด
ย่อยืดย่อยืดย่อยืด
ย่อยืด ย่อยืด อาจจะอย่างเงี้ยเหรอ
ย่อยืดย่อยืด
นะคะ
โอ้
เหมือนลงลิฟต์เหมือนลง
ยอยู่กับคนหล่อหน้าเคิมเลยนะลูกเนาะ
เออเคิมเล ย
โอ้ยมองเหมือนโดนสะกดเลยลูก โอ้โห สาวน้อย
จมูกโด่งมาก
โอ้โหยิ้มอะไรขนาดนั้น
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยอืม
ทำไมอ่ะยิ้มใหญ่เลย ยิ้มตางอเลยอ่ะ
อื
ฮะ โอ้จะไม่หนุนกุดยิ้มตางอเลยเบื่อพ่อ
ม เบื่อพ่ออุ้มไงอยากให้คนอื่นอุ้มบ้าง
เหม็นกลิ่นพ่อ <laughs> อยู่กับพ่อทั้งวันโอ้ยดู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 มือดูมือโอ้ยจะออยอไปไหนลูกเอ้ย
อืม ท่าประจำเขาจ้ะ
เออ ท่าประจำตั้งตั้งตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะ มีคนมาเยี่ยมเต็มเลย
โอ้ยหันมาแล้วหันมาแล้ว
มีคนมาเยี่ยมเต็มเลย
โอ้ยน่ารัก
ง่วงยิ้มอ่ะ
รับแขกสุดๆรับแขก
เออยิ้มยิ้มยิ้มอะไรก็ยิ้มไว้ก่อน
สุดๆ รับแขกสุดๆเลย